เอาตุ๊กตามาให้น้อง
เอาวันนี้ให้เปลี่ยนนายให้เปลี่ยนนาย
เอามาให้เปลี่ยนนาย โอ้โห ท่านชายมีตุ๊กตาแล้ว
เอาเปลี่ยนนายหมดนี้เลย
นี่ อาม่าตุ๊กตามาให้ตั้งห้าตัว เปิด
วันนี้
ตั้งแต่โอ้คุณยายแก้ใจเดินมาจากเดินทางมาจากขอนแก่น
นี่ก็ไม่ว่าจะบริจาคสักสักแปดพันลูก
ได้ค่ะ
บริจาคหมดนี่แหละ
อ่า
หรือตังเงินสดมาไม่เยอะ
ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายโดยบิณฑ์และทางทีมงานจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งตลอดทางที่ทางด้านของบิณฑ์ได้วิ่งนั้นก็มีชาวบ้านออกมาให้กำลังใจและร่วมบริจาคเงินในโครงการดีๆแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายคนค่ะเข้ามาขอถ่ายรูปกับเจ้าเปลี่ยนนายด้วยความเอ็นดูที่เจ้าเปลี่ยนนายนั้นคอยวิ่งอยู่เคียงข้างทีมงานไม่ห่างเลย ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวสุดอบอุ่นค่ะเมื่อมีคุณยายท่านหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำตุ๊กตามามอบให้กับเจ้าเปลี่ยนนายและคุณยายยังมอบเงินบริจาคอีก แปดพัน บาทให้กับโครงการด้วยซึ่งทางคุณยายก็ยังเลี้ยงหมาจรจัดไว้ที่บ้านอีกหลายตัวมากๆเรียกว่าคุณยายน่ารักและใจบุญมากจริงๆค่ะ
รู้จักยายไหมลูก ยายเลี้ยงสัตว์เยอะนะแต่เป็นสัตว์จรจัด
อ๋อ
จรจัดทั้งสิ้นเลย มีมีมีบ้านหลังหนึ่ง อยู่ขอนแก่นมีคนเลี้ยงเรียบร้อยให้เขาวิ่ง หมากับแมวประมาณห้าสิบตัว เป็นนายเป็นไงลูกยายอยู่กับวงการสัตว์จรจัดมาสามสิบปีแต่ไม่ได้เลี้ยงเองนะให้ตามรถ
นี่นะ
ทุกทุกเอาวันนี้ให้เปลี่ยนนายให้เปลี่ยนนาย
เอาตุ๊กตามาให้น้อง เอามาให้เปลี่ยนนาย โอ้โห ท่านชายมีตุ๊กตาแล้ว
เอาลูกเปลี่ยนนายหมดนี้เลย
นี่ อาม่าตุ๊กตามาให้ตั้งห้าตัว เปิด
เปลี่ยนนาย
ฉันมาให้โซ
สองได้ไหม
โอ้โห ครับ
จริงๆบอกให้เอามาเยอะกว่านี้เขามาแค่นี้
นี่ครับ เอาตุ๊กตามาให้หมา
เลี้ยงให้สวยหน่อย
ให้เปลี่ยนนาย
เลี้ยงให้สวยหน่อยเอา
เปลี่ยนให้สวยนี่
เอาเปลี่ยนนายเปลี่ยนนาย
เปลี่ยนนายเห็นไหมลูก
เป็นนายเล่นเป็นไหมครับ อุ้ยนั่ง
ใช่ค่ะเขารู้ค่ะ
นั่งเลยลูก
อาม่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแก้วใจค่ะหลานชื่อปองคุณค่ะ
ชื่อแก้วใจ ปองคุณมาจากไหนครับ
มามาจากขอนแก่นมามาเยี่ยมเรื่องทหารด้วย
มาจากขอนแก่น อ๋อ
แล้วก็รู้ตั้งใจไม่ได้จริงจะไปอุบลแต่ยี่มันมีนะอยากไปเยี่ยมที่อุบล
อ่า
ก็เลยแวะมานี่
ตั้งแต่โอ้คุณยายแก้วใจเดินมาจากเดินทางมาจากขอนแก่น
นี่ก็ไม่ว่าจะบริจาคสักสักแปดพันลูก
ได้ค่ะ
บริจาคหมดนี่แหละ
อ่า
หรือตังเงินสดมาไม่เยอะ
ถึงเงินสดมาแปดพันมาร่วมโครงการเอาตุ๊กตามาฝากน้องเปลี่ยนนาย
นั่ง น่ารักจัง
เขานั่งตรงนี้
ปกติ ยายรู้จักยายน่ะลูก
อนุโมทนาบุญนะ
ยายไม่เคยไปหาเอามา ยายโกรธนะ
ที่รอนิ่ง
ปลาเนี่ย ยายโกรธเพราะว่า มันเป็นภาระงานลูก
เดี๋ยวนายมีตุ๊กตาแล้วนะ
คุณยายมีบ้านหลังนึงให้หมาอยู่แล้วบ้าน
ห้าตัว คุณยายบอกว่าปกติคุณยายก็เลี้ยงสุนัขจรจัดอยู่แล้ว
เพชรบูรณ์ยี่สิบเอ็ดตัวกับพระนิน เขาเป็นมะเร็งแล้วแล้วทีนี้เป็น เขาก็ส่งเงินให้ลูก ก็เงิน
ก่อนหน้านี้นะคะ เพจน้ายอดได้เผยคลิปเปลี่ยนนายสุนัขนักวิ่งที่ชื่นชอบในการวิ่งมากๆ ไม่ว่าจะกี่โมง ถ้าทางทีมงานชวนออกไปวิ่ง เปลี่ยนนายก็จะวิ่งสุดชีวิต แล้วนี่ก็เป็นคลิปช่วงตีสามตีสี่ค่ะ ถ้าเปลี่ยนนายก็ได้เห็นทีมงานชวนวิ่งก็จะออกมาวิ่งไม่หยุดเกิดมาเพื่อเป็นสุนัขนักวิ่งจริงๆค่ะ
One two three four five six seven เออ อ่าจะดึกแค่ไหนนะครับถ้า ถ้าบอกว่าชวนวิ่งเนี่ยวิ่งอย่างเดียวเลยครับ เอาครับ เมื่อชวนวิ่งเวลาไหนก็วิ่งนี่ เวลาไหนก็วิ่งครับเขาคือสุนัขนักวิ่งของจริงนะครับ เขาคือสุนัขนักวิ่งไม่ว่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่แต่ถ้าชวนวิ่งเมื่อไหร่ล่ะวิ่งทันทีโอเคไหม โอเคนะ <laughs> นี่ก็ตีสี่ครึ่ง นะ ตีสามจะตีสี่เนี่ย ตีสี่ครึ่งนะครับ ขอวิ่งหน่อย <laughs> อ้าววิ่ง ไป ไปไหนวิ่ง ไปไหน ไอ้วิ่ง เฮ้ยหนึ่งสองสามวิ่ง <laughs> โอ้ โอ้ย
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเพจต้นปราการได้สัมภาษณ์บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ถึงความรู้สึกที่มีต่อเจ้าเปลี่ยนนาย ซึ่งบิณฑ์ได้บอกว่าเจ้าเปลี่ยนนายเขาเหมือนหมานำเที่ยว เวลาใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะพาไปร้านโน้นร้านนี้ เหมือนเป็นหมาไกด์ แล้วมีคนนึงเขาบอกว่าให้เปลี่ยนนายรออยู่ตรงนี้นะ และอีกสามวันเขาจะกลับมารับ แต่พอกลับมาแล้วเขาไม่เจอเปลี่ยนนาย จนรู้ข่าวว่าเปลี่ยนนายมาอยู่กับเราแล้วบิณฑ์ยังเล่าต่อว่าตอนเราวิ่งผ่านมาตรงนั้นเราก็เห็นเปลี่ยนนายแล้ว แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร เราก็วิ่งของเรา พอไปวิ่งเท่านั้นแหละ เปลี่ยนนายวิ่งแซงหน้านำเราไปเลย เราก็คิดว่าเขาเป็นหมาไกด์ เดี๋ยวเขาไปส่ง แล้วเขาก็คงกลับมาที่เดิม จนวิ่งไปได้ สอง กิโลก็แล้ว สาม กิโลก็แล้ว เปลี่ยนนายก็ยังอยู่ด้วยกัน จน ห้า กิโลก็แล้ว ก็กลัวว่าเขาจะกลับไม่ถูก จนกระทั่งมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วเราต้องหยุดอีก สิบ กิโล เพื่อจะเข้าไปที่พักห่างจากตรงจุดนั้นประมาณ แปด กิโล เราก็บอกว่าถ้าอยากไปด้วยกันต่อให้รอตรงนี้ แล้วเขาก็รอเราจริงๆ
พี่ผมถามจริง จากวันที่วิ่งตามพี่มาลำตะคอง
เออ
แล้วผมเห็นกู้ภัยหมาแมวของโคราชเขาดูแลอยู่ แต่จังหวะที่ที่หาบ้านรอบ้านให้น้อง แต่มาถึงวันนี้น้องมาอยู่กับพี่ความรู้สึก
เขา
<coughs> ความรู้สึกที่
เขาเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งเขาก็ไปเห็นตัวเนี้ย
ครับ
เอ่อรถมาจอดใครไปใครมาเขาก็พาเหมือนกับนำเที่ยวร้านนู้นร้านนี้
อ่าใช่ใช่นำเที่ยว
อ่ามันก็รอจอดร้านนี้เสร็จอ่ะไปซื้ออะไรก็พาไปร้านนู้นร้านนี้เหมือนกับหมานำเที่ยว
อ่าหมาไกด์หมาไกด์
หมาไกด์เสร็จแล้วเขาก็เห็นไอ้หมาตัวนี้มันน่ารักดีไม่มีเจ้าของเพราะมันมีปลอกไม่มีปลอกคอ
ครับ
เขาก็บอกเนี่ยเปลี่ยนนายว่าเดี๋ยวอีกสามวันนะสามหรือสี่วันเนี่ยแม่จะมารับนาไปอยู่ด้วย
อ่า
กำลังหาหมาไอ้กำลังหาที่อยู่ให้
ครับ
เขาก็หายไปแล้วก็กลับได้ที่อยู่ เขาก็กลับมาหา ปรากฏว่าเขาไม่เจอมันเลย
ไม่เจอหมา
เขามาตลอดสองวันมาที่สามสองสามอาทิตย์ไม่เจอมันเลย แล้วก็มารู้ข่าวว่า
มาอยู่กับเรา
มันมาอยู่กับเรา วิ่งมันวิ่งออกมามันเจอทีมพี่ไทยด้วยก่อนนะ พอพี่ไทยเข้าไปก่อนพี่ประมาณเกือบ
อ่าพี่อ่ามันก็ไม่ตามพี่ไทย
สิบนาทีอ่ะสิบนาทีสิบห้านาทีอ่ะ
ใช่ มันก็ไม่ตาม
พี่ไทยเขาเข้าไปก่อนเขาก็ เห็นยอดบอกว่าเขาก็เอาแก้แก้ก็ออกมาพอดีพี่วิ่งเข้ามาจังหวะพี่มากินน้ำพอดีพักกินน้ำพี่เห็นแล้วไอ้หมาตัวนี้ก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าก็มาผ่ามาขาพี่แล้วเขาก็ลอดใต้นี้ไปหายไป เรากินน้ำเสร็จจังหวะพอดีก็ออกวิ่งต่อดีกว่าวิ่งปั๊บปั๊บหันมาปั๊บ มาเลยแซงหน้าเราเลย
<laughs>
วิ่งหน้าเฮ้ยหมาเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยดูดิเขาอยากวิ่งอ๋อเราคิดว่า
วิ่ง อ่า
เขาเป็นหมาไกด์เดี๋ยวเขาไปส่ง
ไปส่งอ่า
ตรงตรงนี้เดี๋ยวเขากลับมาแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งกิโลละ
แล้วก็กลับครับ
สองกิโลละ เฮ้ยทำไมยังวิ่งต่อ จนกระทั่งครบเกือบห้ากิโลเราก็กลัวว่าเขากลับไม่ถูกไงพอหยุดระหว่างวิ่งเนี่ยเขาก็จะหยุด เหมือนฉี่
หยุดหันมอง หันฉี่ด้วยอะไรด้วย
หยุดเหมือนฉี่เหมือนอะไรเหมือนกับดมกลิ่นว่าเออเดี๋ยวกลับมาทางเก่า นั่นแหละจนกระทั่ง เขามาถึงร้านร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เราต้องหยุด สิบกิโลแล้วก็เข้าไปที่พัก
ใช่
ห่างจากตรงนั้นไปประมาณสัก เจ็ดแปดกิโล
สามสิบ อ่า ไกลไกลไกลมากพี่
เราก็บอกเฮ้ยทำไงเนี่ย กลับเขาขึ้นรถเขาไม่ขึ้น เขาก็แบบสะบัดสะเบิดก็ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
เราก็เฮ้ยทำไงดีวะเราก็อ่ะไม่เป็นไรฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเราเตี๋ยวดูเขาด้วยเราไปบอกเขา
บอกกับเปลี่ยนนาย
บอกกับเปลี่ยนนายว่าถ้า อยากจะไปกับพี่ต่อรอตรงนี้นะแล้วบอกกับพี่รอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะถ้ากลับมาแล้วไม่อยู่โอเคก็จบกัน
คือจบไป
แต่ถ้าอยู่ถ้าอยากจะไปด้วยต้องออกมาวิ่งนะ อ่ะแล้วก็มาถึงกระทั่งเราก็บอกเฮ้ยยอดไปดูดิรุ่นนี้อยู่ป่ะยอดมาดูก่อนเลย โอ้ยังอยู่วิ่งมันนอนอยู่ไม่ไปไหนเลยนอนนิ่งเลย
มันนอนเฝ้าเออนอนรอ นอนนิ่งนอนรอ
บอกอ่ะโอเค ปั๊บอ่ะสุดท้ายก็มาตั้งมันเข้าไปมันก็ยังไม่ออกไปจนกระทั่งเรามา ปุ๊บเดี๋ยวนายพร้อมยังจะวิ่งแล้วนะ เราก็วิ่งไปเนี่ยเขาวิ่งพรวดออกไปเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
เลยทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ย มันเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยต้องมาช่วยเรา
ครับ
เหมือนกับว่าเขาอาจจะรอ รอรอสิ่งที่เขาอยากจะทำคือสร้างกุศล
ใช่แล้วผมเชื่อเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกผมเชื่ออย่างนะว่า สิ่งที่เขารอคอยคือบ้านคนดูแล
ใช่
แล้วบ้านสุขสุดท้ายมันคือสิ่งที่เราจะทำเพื่อดูแลพวกนี้
จะทำแล้วเขาคงทิ้งรู้เลยว่าเนี่ย กลุ่มเนี้ย เขาไปได้เพราะว่า
แล้วเขาเข้าได้กับทุกคนด้วยนะ
ได้เขาได้ไม่เห่าไม่กัดไม่อะไรเขาสุภาพมากเขาเป็นเป็นหมาที่เป็นเป็นสุนัขที่แบบ เป็นแบบเรียกว่า
เรียบร้อย
มีมนุษยสัมพันธ์ดี ไม่ก้าวร้าวใครไม่อะไร
ความความรู้สึก มาถึงว่าวินาทีเนี้ย
ก็ดีใจนะผมดีใจนะว่าว่าได้เขาทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีกำลังใจขนาด
รักไหม
เออเอาผมพูดตรงๆว่าเหมือนกับเทวดาส่งหมามาเลย มาให้กำลังใจเราเหมือนกับเออเขาต้องต่อสู้ไปกับเรา ให้โครงการนี้มันเสร็จ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะวิ่งไปกับเราตลอดเนี่ยนี่จะปล่อยเขาวิ่งเขาวิ่งตลอดนะ
วิ่งตลอด
แต่เราก็รู้ความว่าเขาก็
ไม่ไม่ค่อยอ่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เราก็โอเคให้ให้เห็นว่าเออเขาวิ่งกับเราตลอดนะเวลาวิ่งเขาก็วิ่งควบจะเร็วยังไงเขาก็วิ่งตลอดขอบคุณที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการมาสู่สุดท้ายสอง
เราวิ่งกัน ครับ รักรักไหม
แล้วก็รักก็คือรักอ่ะเดี๋ยวเอาไปก็ต้อง กล่าวว่าจะแล้วจะเอาไปไปไปส่งเวียดนามไม่ส่งละ
<laughs>